สาวๆนะฮะจะพากันไปเที่ยวที่ลำธารน้ำ
เฮ้ย โอ้โห
แมงอะไรอ่ะ
แมงที่ไหนแล้วตบกระเป๋าตังค์แล้ว
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
เอ้า
ตบทำไม
ตัวพอดีเดินผ่านให้ตบตังค์ตังค์เยอะในกระเป๋า
เฮียไม่ใช่คน
ผู้หญิง
เฮีย
คนไม่ใช่เหี้ย
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เราตรวจตานาเขตต่อทางนี้
ความสุขเรามันเกิดแล้ว
คืออะไร
เห็นหญิง 3-4 คนเดินผ่านหน้าเราไปไหม
แล้วไงอ่ะเราต้องไปตรวจทางนี้ต่อนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวไปตรวจดูซิว่า เขาไปทำอะไร
นั่นน่ะสิ
ทำผิดกฎหมายหรือเปล่า
เอาล่ะ
ถ้าเกิดทำผิดเราจับเลย
โอเค
ไป
ไปดิ
ไปด้วย
ณที่ ลำธารน้ำ
โอ้โห น้ำเต็มตลิ่งไปหมดเลยเนี่ย แล้วพี่ได้เอา ผ้ามาเปลี่ยนหรือเปล่า
น้ำนั่นเนี่ย
ก็เอามาตัวเดียวนี่ไง
เอ้าตายแล้ว
แล้วเอามาเปล่า
เอามาเปล่า
ฉันไม่ได้เอามา
เอ้า
โอ้เอามาทำไมล่ะพี่กะว่าจะแก้ผ้าเลย
เฮ้ยแล้วถ้ามีคน
พี่
มาดูเราเขาเห็นใช่เขาเห็นซุดทรงกูขึ้นมาทำไง
มึงให้ก็ รูปร่างมึงน่าดูจังอีเวน
ตายแล้วแล้วจะยังไงกันดีต้องแก้ผ้าเลยเหรอ
เออไม่เป็นไรในนี้มีแต่พี่ทุกคนไว้ใจได้หมดไม่พี่ไม่คิดอะไรหรอกจริงๆพี่ก็เห็นว่ามึงเอง
เฮ้ยมึงเนี่ยตัวดีเลยลอกแรกน่าดู
กูไม่ได้รับแรกกูพี่มึงนะเนี่ย
มึงอะน่ากลัวเขาเพื่อนเลย
ใครจะไปจ้องมองอะไรกับพวกมึงล่ะ
อ่ะถ้าอย่างนั้น
มึงมาเห็นส่วนทรงกูแล้วมึงกลับใจไม่ได้นะ
กูบวชยาวเลย
ฉันแก้เลยแล้วกันเฮ้ยแก้เลยเหรอเอาละ
บอกเลย
ฉันไม่รอแล้ว
อุ้ยทุเรศมากเลย
เอาได้
เดี๋ยวพี่แก้มั่ง
เฮ้ย อะไรอะน่ะ
ไอ้ ปิงเกาะปิงเกาะมึงแล้ว
แม่
ปิงเกาะ
กูยังไม่ได้ลงน้ำเลย
อะไรอะ
อะไรเกาะพี่อะ
อ๋อไม่ใช่
อะไรอะ
พี่พกไส้หัวมา กูลงน้ำก่อนนะ
เอาเลยเอาเลย
อ๋อโอ้โห มึงนี่น่ากลัวขึ้นไปทุกวันทุกวัน หุย หุยมึงไปเรียนว่ายน้ำไหนมาวะเนี่ยท่าเนี้ย
มันมีด้วยเหรอล่ะ
อันนี้เนี่ยเขาเรียกท่าอะไรเนี่ย
ตีกันเชียงเพื่อโชว์กุนเชียง
เออ ไม่ได้ไม่ได้
สามทหารหนุ่ม
เฮ้ย
ก็เดินทางมาถึงลำธารน้ำนะฮะ
น้ำเย็นดีนะพวกเรา
น้ำเย็นเจี๊ยบ
อีเนี่ยรูปร่างเหมือนป้าหมอคางดำอ่ะ
จะบ้าไง ใช่ที่ไหนแล้วดูให้ดีที่น่ะ
ยิ่งเปียกน้ำยิ่งใช่
อย่าไปเปรียบเทียบอย่าเปรียบเทียบอย่างนั้น สงสารป้าหมอ
รูปร่างเหมือนงูเหลือมอิ่มหมาใหม่ๆเนาะ
แต่งตัวไม่เหมือนลิเกอีบ้าเหมือนงูเหลือม
หันหลังมาคุณนึกว่าจะไปต่อยมวย
นี่อะไรเนี่ย
สนุกจังเลยเฮ้
โอ๊ย โอ้โห
อะไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆลายเดียวกับปอกหมอนบ้านกูเลย
เออ
ใช่เหรอ
ผ้าถุงเมา
โอ้โหเฮ้ย
ปอกหมอนอะไรลายนี้เดี๋ยวนี่ของใครเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
สภาพไม่ได้เลย
โอ้โห
แต่อันเนี้ยกูรู้ว่า ต้องเป็นของน้องวิวแน่ๆนางลิเกคณะไหนคณะนั้นห้องน้ำไกลๆอย่างงี้นะ
รู้ได้ไงอ่ะ
เออ
เออ
เยี่ยวหลังโรงลิเก พอเยี่ยวปั๊บ
ปั๊บทำไง
เยี่ยวปุ๊บ
เออ
พอเสร็จปั๊บ
เฮ้ยพ่อ
ทุกลายเนี่ยของวิวชัวร์กูได้
แหมพี่เวิร์ก
ถึงว่าแล้วมีคราบเหลืองๆติดอยู่เลย
เฮ้ย
ทาแป้ง
ไม่ใช่แล้วค่ะแป้งเขา
เดี๋ยว
เฮ้ยแย่ก็ได้
ตายแล้ว
เป็นไงเป็นไง
กูเห็นอีนี่ว่ายน้ำกูไม่ไหวแล้วว่ะ
เฮ้ยมึงจริงปะเนี่ย
กูไม่ไหวว่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหวเลยเหรอ
เฮ้ย
กูอยากจะเล่น
ว้า
เพื่อน
กับอีเหี้ยนี้ด้วยอ่ะ เฮ้ย
แล้วทำไมไม่โดดล่ะ
ไม่กล้าโดดกูอีเหี้ยนั่นแดกกู
คนไม่ใช่อะไร
กูว่ามึงไปโกยขนออกก่อนไหม
ขนหน้าอก
คนเยอะจังเลยเพื่อน
ก่อนมึงจะเอาขนออก
ฮะ
มึงถอดหมวกทิ้งได้ไหมเนี่ย หมวกเกี่ยวเหี้ยอะไรไหมเนี่ย
อีหมวกก็ถอดได้แต่พอถอดปุ๊บเป็นไงกูเหมือนพระบวชใหม่เลยไหมล่ะ
เออ จะไม่แคร์
ส่ง
มึงดูด้วยนะเผื่อมีคนอื่นมาดู
คนไหนสวยสุด
แล้วกูให้มึงเลือกก่อนเลยทิศ
ฮะ
ฮะ
คนนี้สิ
คิดขายดอกบ้างสิเวลานั้นน่ะ
คนนี้สวยมาก
สวยว่ะ วันนี้ก็สวย
เฝ้าหักอารมณ์คมจริต ไม่ให้ดวงจิต เลื่อนลอย
เฮ้ยมึงชอบมากเลยนะเนี่ย
นางแม่นาง ร่างน้อย แม่กำลังลอยทาลา
สวย
อารมณ์เปลี่ยว
แปลกด้วย
เสียวแปลง หัวใจพี่แทบหลุดปลิว
สวย
มันแทบจะหยุดสุดสยิว ว่า วิววิว ภาวะ
แม่ทำไม ช่างไม่ปกปิด ดูเธอไม่คิดอายปลา
ไม่ต้องอายแล้ว ปลาต้องอายมัน
ปลาต้องอายเลยเหรอ
ชอบตัวนั้นอ่ะ
เกิดเรื่องสังห
เซ็กซี่มาก
รณ์
มันยังเป็นคนอยู่ไหม
สะท้อ นไม่หายเหมือนมีอะไร อยู่หลัง หัวใจ ผวา ผวา หรือเรากำลัง ชะลา หากชายคนไหน แอบดู หญิง ขอให้กุ้งยิง ขึ้นตา แช่งไปก่อนเลย
ไม่ต้อง ขึ้นปล่อยมันดูแม่งเหอะเดี๋ยวก็หาย
แม่งาม งามทรง
พอดีตะคริวขึ้น
ไม่งามเหมือนองค์ อับสร งามเหมือนนาง กินนอน
แล้วก็ขยันไหว้ซะด้วย
งามเสียเมื่อตอน
เฮ้ย
พบหน้า
เห็นเธอนอนหงาย หัวตีกันเชียงเฮ้ยกูมองเห็นเขียงกัญชา อีนี่ไม่ใช่เขียงอีนี่บ้อง แล้วจะบ้องกัญชา ไปแย่เขาหน่อยหาอะไรปลาเขาดิ
เฮ้ย
เอ๊ะ อะไรอ่ะ
สนุกจริงๆอะไร
โอ๊ย มึงก็ร้องสิมึงก็แอบสิ
ก็จิบไผ่มึงร้องกันหมดแล้วกูไม่ได้ร้องเลยอ่ะ
มันจะมาร้อง
เออที่พวก มึงร้องก็ได้กูไม่ให้กูร้องก็แปลกแปลกคนมาก
นี่ก่อนมึงจะเป็นนางโจ๊กมึงช่วยโกนขนจุกแร้มึงก่อนเถอะ
ขนจักรแล้
นั่นแหละ
บ้านมึงเรียกจักรแล้เหรอ
ให้มันน่ารัก
เอ๊ะ
ฮะ
หยอกเขาดิ
ให้ใครหยอก
มึงชอบคนไหนมึงปาคนนั้น
ผมเหรอ
เออปาเลย
ชอบคนไหนปลาคนนั้น
เออเดี๋ยว
เอ้ย
มึงอย่าเอาอีเหี้ยเดี๋ยวกูนะ อีพวกนี้ของกูนะกูจองของกูไว้นะ
ผมไม่ชอบอยู่แล้ว
เออเอาเดี๋ยวอ่ะ
เดี๋ยวพ่อเข้ามาต่อว่าผม
เขาว่า
ใครว่าพ่อกู
สำรวมศีลแล้ว
ว้ายใครมาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เริ่มรู้ตัวแล้วเริ่มรู้ตัวแล้ว
ใครต้องแอบชอบฉันแน่เลยเอาอะไรมาปาฉันเนี่ย
เฮ้ยพี่ผู้ชายเฮ้ย
ผู้ชาย
ตายแล้วเฮ้ย
ทำน้ำให้คุณทำน้ำให้คุณเลย
เดี๋ยวเธอแป๊บนึงนะเธอไม่ต้องกลัวอีนู่นกับผู้ชายเหมือนกัน
เขาเป็น
กูผ่าแล้ว
เพื่อนสาว
ผ่าเพศ
ผ่าแปลงเพศ
ผ่าเบนซ์แล้ว น้ำคุณ
อุ้ยทำไงดีอะพี่ระวังนะ
โอ้โห
ทำไมเฮ้ยอย่าไปกลัว
เซ็งเลยคุณก็ไม่เห็นแล้วเนี่ย
ไม่ต้องกลัวกลัวสารส้มมาแกว่งแม่งเลย
น้ำใสเอาดินโปะ
โอ้ดิปะโอ้โหดิปะดิปะโอ้โห
เออให้มันปบเถอะอีนั่นมันมีใครดูมันหรอก
มึงพูดมา เฮ้ย
มึงปาดินเหรอ
เออ
ปาดินนายได้จริงปามาเอาดิปามา
เอามาเฮ้ยโอ้
นี่กูหลบได้
ปั๊บ เฮ้ยเฮ้ย ทุรนทุรายทุรนทุราย
พี่ว่าเรากลางมุ้งเธอยุงเยอะมากเลย
เจ็บไหม
เป็นไรอ่ะ
มึงยังถามกูว่าเจ็บไหม ว้ายไอ้ผู้ชายขี้กาไอ้บ้ายามันจะเป็นอะไรกันเนี่ย ไม่แอบมองฉันทำไมอย่านะอย่าแอบมองฉัน
โอ้โห กูเปลี่ยนคนได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อีนี่แม่งใหญ่กว่ากูอีกอ่ะ
มึงต้องชอบมัน
กูเอาอีเนี่ย
เออ
ชอบคนไหน
กูชอบคนนี้
เอ้า
ชอบคนนี้เหรอแต่กูเห็นตามองคนนี้ตลอดเลย
เออ แล้วก็มีบางทีก็ต้อง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เมียใครใครห่วงนะเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เป็นผู้หญิง
สรุปเมียใคร
กู
ไปเจอรอบนี้เปลี่ยนไปเยอะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
นมใหญ่กว่าหัวพ่อกู
ที่อื่นมีเยอะแยะไม่ดูไอ้ทะลึ่ง ไอ้ขี้กา
ทุเรศจริงๆเลย
นี่ เธอทั้งสี่คน นี่เนี่ยมันที่สาธารณะก็จริงอยู่
ลามก
เล่นน้ำเล่นท่าเนี่ยใส่เสื้อผ้าซะบ้างไม่อายผู้คนที่ผ่านมา
ใช่
ก็อายผีสางเทวดาเขาด้วย
เออ
อันนี้ของใครอ่ะฮะ
ของเราเอง
ของเธอเหรอ
ใช่
อ่ะเราจะคืนให้เดี๋ยวขึ้นมาเอาเลย
เอาเปล่า
เฮ้ยบอกแล้ว
เฮ้ย
เห็นหมดแล้ว
เฮ้ย
หมดเลย
มา เห็นหมดเลย
เฮ้ย
เห็นหมดเลย
พูดไม่ชัด
ทะลึ่งมากเลย
น้องนุ่น น้องนุ่น
จ๋า
ขึ้นมาเอาเถอะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าไม่ขึ้นมาเอาเดี๋ยวผมลงไปเอานะ
เฮ้ย
เอาอะไร
ลงเอาไปให้
อ๋อ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวเปียก เอาไหม
เอาสิ
หยอกแก
เป็นยังไง
โอ้ย วันนี้ยังไงฝนก็ตก
ทำไม
ทำไมอ่ะ
กูเห็นร่องมรสุมป่ะน่ะ
ไม่ใช่แล้วมั้ง
ชัวร์มาก
อะไรหยอกหยอกหยอกเล่น ถ้าอยากได้เธอขึ้นมาเอาเลยฉันจะคืนให้
พี่ฉันนับ1 ถึง 3แล้ววิ่งหนีเลยนะ
อ่ะให้คู่เลยให้คู่เลย
1 2 3ไปเลย
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวรอก่อน
ไอ้ผู้ชายบ้ายอเธอเอาผ้าถุงของฉันไปเอาผ้าถุงของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้อย่านะถ้าเกิดว่าเธอไม่ให้ฉันฉันคงไม่มีผ้าถุงไปแน่เลยเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้ผู้ชายบ้ายอทุเรศมากเลยเป็นผู้ชายอะไรมาแอบดูผู้หญิงอย่างนี้
คือ ผมขึ้น ผมไม่ได้ตั้งใจ ให้คุณ อ่ะอีเหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปเลยมึงไปเอา
ไอ้เดี๋ยวไอ้เมิร์ฟ
อะไรอ่ะ
มึงปัญญาอ่อนปะเนี่ย มึงไม่เห็นพระเอกนางเอกเขาเล่นกันหรอ
เรื่อง แต่เอกเขาพูดน้อยอีหาไม่ใช่ต่อยหอยนะมึง
ก็ มันไม่ค่อยพูดไงกูก็พูดแทนมันแม่ช่วยทำมากินหน่อยค่ะ ช่วยหน่อยเร็ว
ใช้แม่
ใช้ยากจังเลย
เด็กๆน่าจะดื้อกว่าคนแถวเนี้ยใช้ยาก
เอาไปกูต้องเล่นเนื้อเล่นตัวก่อน
ใช่ไหมล่ะ อ๋ออย่างว่าเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมล่ะ
คุณผู้ชาย ช่วยส่ง เฮ้ย มึงเอามือส่งสิ
กูพูดคำหนึ่งนะ
ทำไม
ถ้ากูโดนมึงกูต้องฉีดยารอบสะดือไปแหละ
บ้ากูเป็นคน ช่วยส่งผ้าถุงให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ
คุณขึ้นมาเอาเถอะครับ ผมจะขอสัญญาและสาบานจะไม่บอกคุณอะไร คุณขึ้นมาเอาเถอะครับ
จึงหยิบผ้าถุงมา ที่เธอ
ไม่ต้องร้อง เก็บไปร้องฉากหน้าฉากหน้าเดี๋ยวกูได้ร้องเลย
ให้มา
แต่ฉากหน้าได้ร้องเลย
ให้มา ในคานี้
อ่ะ มึงอยากร้องร้องเลยกูฟังให้จบอ่ะกูนั่งฟังให้จบอ่ะ
โอ้ยมึงกูก็อยากร้องอยากเลี้ยงมั่งเออมึงเอาส่งผ้าถุงมา
เอา คุณขึ้นมาเอาเถอะครับ
ปิดภาพช่วยเหลือหน่อย
โอ๊ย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 อีแว่น ผมมึงอยู่นี่จะหาย แม่งหยิบซะยืดเลย